นะใครก็ตามที่สามารถพัฒนาตัวเองไปถึงขั้น ถึงพระอนาคา พวก อนาคามีนะครับฟังให้ดีครับ อนาคามีเขาจะบรรลุธาตุลมบอกให้ทราบไว้นะครับ นะอนาคามีจะบรรลุธาตุลม ลมจะแปรปรวนครับ เห็นไหม ไม่ใช่พระอนาคามีมาเกิดนะ มนุษย์เราเนี่ยพัฒนาเข้าไปสู่ในระดับของพระอนาคามีคือญาณอย่างรู้มันจะไปปุ๊บมันจะมีผลกระทบทางด้าน ดินฟ้าอากาศ คืออากาศ กับน้ำของคู่กันนั่นอย่าลืมนะ นี่ฮะมันจะเกิดพายุเกิดอะไรต่างๆนะพายุสารพัดพายุนั่นแค่อนาคามีนะให้รู้ไว้ เพราะว่าผู้ที่เขาบรรลุธาตุลมจะเป็นอย่างนั้น โอเคนะ ทีนี้กลับมา มนุษย์ผู้ที่บรรลุธาตุ น้ำ นะครับก็คือระดับสกิทาคามี นั่นแหละครับ พวกน้ำมันจะมีมาก แปลว่าฝนตกใช่ไหมครับ อย่าลืม พายุกับเมื่อกี้เนี่ยถ้ามีลมจะมีฝนอันนี้คือพายุมันคนละอารมณ์นะ ถ้าฝนตกนิ่งๆเนี่ยแต่ฝนมันจะมาเยอะๆๆๆๆมากมายเนี่ยระดับมนุษย์ที่พัฒนามาถึงตรงที่บอกว่าพระสกิทาคามีคือมนุษย์พันธุ์นี้ก็จะสามารถควบคุมน้ำได้นึกออกยัง น้ำมากน้ำน้อยน้ำท่วมน้ำหลาก นะครับ ทีนี้ พวกเวลาเข้าถึง พระโสดาบันเนี่ยพวกนี้ คือมันจะไปเห็นอะไรต่างๆต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย มันจะเกิดมาในรูปแบบต่างๆกัน มาแบบพิลึกพิลั่นกันแล้วกันนะ ไอ้ต้นไม้เนี่ยเพราะผู้บรรลุธาตุดินมันจะเป็นอย่างนั้น นะมันจะมีของแข็งเนี่ยปรากฏมาแปลกๆโอเคไหม เนี่ย นี่ความคิดของลุงกันแล้วกันนะผิดก็ช่างหัวมันเถอะขอรับผิดแต่ผู้เดียวแล้วกัน นะอันนี้คือนอกตำรา โอเคในตำราเอาละเมื่อมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติ แผ่นดินจะสะท้านแผ่นน้ำจะสะเทือน จำให้ตรงนี้เลย อันนี้ค่อนข้างชัดเจน ในการบัญญัติในพุทธศาสนา ทีนี้ครั้งที่สอง แผ่นน้ำสะท้านแผ่นดินสะเทือนเหมือนกันมีครั้งที่สองคือพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นแหละครับ แผ่นดินจะสะท้านสะเทือนไปหมดเลยก็มีแค่สองภาวะ ต่อไปบทย่อย ก็คือ ที่ผมบอกเมื่อกี้นี่นะครับว่า ผู้ปฏิบัติรู้ธรรมถึงขั้นอนาคามีมันจะเกิดพวกอะไรก็ว่ากันไป ฟังว่าคงจะ เป็นกี่คนกี่ชั้นก็ลำดับกันเอาเองนั่นแหละกัน ลุงก็เล่าให้ฟังในแบบรวมๆมันคงจะรับ